ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน One Piece Card Game หนึ่งครั้งนะฮะอยู่พวกเรา FRG นั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้ฮะเป็น Foxy Fight นะครับผมคู่ระหว่างคุณกุ้ยช่ายฮะไมเด็ก Enel นะครับผมแล้วก็ผม fury d ฮะไมเด็กควีนนั่นเองนะครับผมระหว่างรอเดี๋ยวพักชมสิ่งสวยงามสักครู่เดียวนะครับผมเดี๋ยวกลับกันมาอีกทีหนึ่งนะฮะ
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทและหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme dot com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม
กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันกันนะครับผม จังหวะนี้ก็เลือกไปก่อนไปหลังกันเรียบร้อยแล้วฮะถ้าฝ่ายที่ฝ่ายบุกก่อนนะผมจะเป็นทางฝั่งของผมเองนะ fury d ฮะ ควีนนั่นเองนะครับผม ก็หนึ่งดวง active ครับผม รายหนึ่งฮะ มาเป็นฮูสฮูนะครับผม เปิด top ห้าใบฮะหาการ์ดติดท้าย Animal Kingdom หนึ่งใบขึ้นมือครับผมเอาขึ้นมาเป็น Ice Oni ครับผม และผ่าน turn เลยฮะเข้า turn ทางฝั่งของพี่กุ้ยช่ายครับผมสองดวง active ฮะ มาดูกันครับผมกด Enel ฮะ ลายหนึ่งมาครับผมเป็นพุดดิ้งจางนะครับผมก็เป็นเล่นสายของอ่าบิ๊กมัมนะครับผม เรียกได้ว่าสีเหลืองเนี่ยเครื่องบิ๊กมัมนี่ครบเครื่องสุดแล้วนะครับผมเอาขึ้นมาเป็นวานิลาคอสสี่ครับผม ของกลุ่มจะสลับบิ๊กมัมฮะ แต่ก็เหมือนจะผ่าน turn เลยครับผมกลับเข้า turn ของทางฝั่งควีนฮะ สามต้อง active ฮะเอา leader หวดก่อนเลยครับผม หวดไป ห้าพันทางฝั่งพี่กุ้ยช่าย take ไปฮะแล้วเป็นสามต่อสี่แล้วฮะ และลายสามมาครับผมเป็นในส่วนของอุนติฮะ และผ่าน turn เลยครับผม ขับเข้า turn ของพี่กุ้ยช่ายฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะลายสี่มาเลยครับผมเป็นโอ้โหคาตาคุริฮะและคราวนี้ life ทางฝั่งของพี่กุ้ยช่ายน้อยกว่าครับผมเลือกดู top life ของของทางฝั่งควีนฮะ คราวนี้คาตาคุริได้รับ rush ครับผม แล้วเอา lead หวดก่อนเลย ห้าพัน ฮะขอเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน เท่านั้นฮะ แล้วทางฝั่งควีน take ไปฮะหวัง trigger ฮะแต่ไม่มีครับผมคุณอ่าคาตาคุริตีมาอีกหนึ่งทีฮะ หกพัน ฮะทางฝั่งควีนให้กาบ สองพัน ฮะเป็นซาคากิไปฮะ เข้า turn ทางฝั่งของควีนฮะ ห้าดวง active ครับผม จังหวะนี้ติดหนึ่งด้งครับผมให้กับอุนติฮะตีไปที่ leader ฮะดีดเอาฮูฮูขึ้นมือครับผม กลับขึ้นมือตัวเองไปใช้ใหม่ฮะ แล้วเอา lead หวดต่อฮะอีก ห้าพัน นะผม ได้มาเป็นชิราโฮชิฮะ ช็อตนี้ฮะ ลายสองมาครับผม เป็นเป๊กดาวครับผมดีดเอาคอสสี่กับใต้กองไปฮะดิดไอโอนีฮะและชุบขึ้นมาฮะไอซ์โอนีครับผม สุดยอด combo ฮะสำหรับ deck ควีนสายไอซ์โอเนียผม และลงฮูสฮูนะครับผมที่ดีขึ้นไปจากอุลติตะกี้นี้ฮะเปิด top ห้าใบและคราวนี้ไม่เจอครับผมโอ้โหโตโยกกันเลยทีเดียวฮะน่าเสียดายครับผมกลับเข้า turn ทางฝั่งของพี่กุ้ยช่ายครับผมทางฝั่งของควีนรอบนี้มาเป็นสายไอซ์โอนี่ครับผมต้องมาดูความคุ้มไม่คุ้มกันนะครับผมและเอาติดหนึ่งด้งให้ leader ฮะตี หกพัน ตัด ulti ไปก่อนครับผมและลายห้ามาเป็นแลนดอฟครับผมวานิลาคอนห้าตี เจ็ดพัน โฮมี่กลุ่มบิ๊กมัมนะครับผมแล้วเข้า turn ทางฝั่งของควีนฮะมีเจ็ดด้ง active ครับผมมาดูกันฮะคราวนี้เอา lead หวดก่อนเลยฮะ ห้าพันนะผมทางฝั่งผู้ชาย take ไปแล้วคราวนี้ฮะเป็นเปรอสเปโร่ครับผมแล้วทิ้งมือหนึ่งใบฮะ trigger กระโดดลงมาฮะแล้วใช้เป็นซันเซเซไคฮะเก็บเอารูดอฟกลับเข้า deck ไปครับผมติดสามด้งให้ฮูซูฮะตีไปที่ leader ครับผม ห้าพันฮะขอเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน เท่านั้นฮะแล้วคราวนี้โอ้โหเป็นเปรอสเปโร่ trigger หนึ่งรอบฮะทิ้งมือหนึ่งใบฮะทิ้งบิ๊กมัมคอเจ็ดครับผมแล้วเอฟเฟกของเอเนลฮะ life เหลือศูนย์ฮะ once per turn นะผมเอา top deck มาเติมฮะและเลือกทิ้งมือหนึ่งใบครับผมทิ้งเป็นวานิลาคอสี่ที่ search มาก่อนหน้านี้ฮะและเข้า turn พี่กุ้ยช่ายฮะคราวนี้โอ้โหเต็มบอร์ดเฉยเลยฮะทางฝั่งควีนเพิ่งเคลียร์ไปฮะแล้วเอาพุดดิ้งฮะตีตัดคูทูฮะตัดไปได้ครับผมเปลอสตีไปที่ควีนฮะห้าพันนะผมได้ไปเคาน์เตอร์หนึ่งพันฮะควีนคอสี่ฮะแล้วเปลอสอีกหนึ่งใบตีต่อครับผมได้เคาน์เตอร์สองพันมาเป็นซันจิฮะ leader หวดต่อฮะทางฝั่งควีน take ไปฮะแล้วทำท่าเหมือนจะมี trigger แต่ take ขึ้นมือไปก่อนนะผมดูกันฮะแล้วจังหวะนี้ไล่หนึ่งมาครับผมมาเป็นพุดดิ้งจางฮะเปิด top สี่ใบครับผมเอาซันจิขึ้นมือฮะแล้วไล่ต่อครับผมไล่เจ็ดฮะ Stay Alive ครับบิ๊กมัมครับผมเลือกที่จะ trash life ตัวเองฮะทางฝั่งขวาครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะจังหวะนี้ life หนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันแล้วฮะมาดูกันฮะของฝั่งควีนนะผมและลายสี่มาครับผมเป็นควีนคอสสี่ฮะเปิด top เจ็ดใบฮะหยิบเป๊กราวหรือไอซ์โอนิได้อย่างละใบฮะแล้วโอ้โหเจอสองใบเลยฮะจังหวะนี้เปิดค่อนข้างดีเลยครับผม หยิบขึ้นมาอย่างละใบเลยฮะแล้วใช้เลยครับผมไอซ์อ่าเป๊กลาวฮะขออภัยฮะทิ้งไอซ์โอนี่ครับผม ดีดเอาเปรอสเปโรกลับใต้กองฮะ แต่จังหวะนี้ฮะเหมือนจะลืมครับผม ขออนุญาตให้ทางฝั่ง ควีนคิดสักแป๊บนะตัวผมเองนะครับผม มัวแต่คิดข้ามช็อตนะฮะยังไม่โดดขึ้นมาฮะไอซ์โอนี่ฮะแต่เดี๋ยวอีกสักพักก็โดดขึ้นมาเองนะฮะ รอสักครู่ฮะ มีการถามมือเล็กน้อยจากทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายฮะ และนึกขึ้นได้ครับผมก็โดดขึ้นมาด้วยฮะ มีไอโอนี่พร้อมตีหนึ่งตัวนะฮะตัวหนึ่งยัง เพิ่งมานะครับผมใช้ไม่ได้ฮะแล้วเอาไอซ์โอนี่ฮะตีไล่เปรอสเปโรกลับใต้กองไปฮะ และติดสองดงให้ลีดฮะ ยืนนิดนึงฮะ คิดอยู่ว่าจะตีตัดพุดดิ้งหรือตีไปที่ลีดดีฮะแล้วตีไปที่ลีดเลยครับผม แล้วเติม life ฮะด้วยเอฟเฟกต์ของควีนฮะ มือกับ life รวมกันสี่ใบฮะหรือต่ำกว่าครับผมและมี cost แปดฮะเอา top deck ไปเติมฮะคราวนี้พี่กุชัย take ไปฮะแล้ว life เป็นศูนย์ฮะเอฟเฟกต์ของก็อดเอเนลฮะ เอา top deck มาเติมครับผมแล้วทิ้งมือหนึ่งใบฮะ โอ้โห ตีมา เจ็ดพัน ไม่มีผลเลยฮะ การที่จะรับมือกับเอเนลนั้นน่าจะต้องเล่น wave เอานะฮะแล้วเอาพุดดิ้งตีตัดไอซ์โอนี่ไปเลยฮะ โอ้โห คอร์สแปดปิวง่ายๆเลยฮะ โดนตีตัดไปนะผม พอมีตัวเล็กๆนี้ฮะตีตัดไอโอนี่ง่ายเลยฮะ แถมเอฟเฟกต์ของไอซ์โอนี่เนี่ย ยังเป็นใน turn ตัวเองด้วยฮะ เท่ากับว่าพุดดิ้งจางนี่จะไม่โดนไล่กลับไปนะผม สบายเลยฮะ และเอา leader ฮะเคาะไปก่อน ห้าพัน ฮะ กลายเป็นคุณคายะครับผม แล้วบิ๊กมัมหวดต่อครับผมคราวนี้ take ไปฮะ life กลับไปอยู่ที่หนึ่งครับผม จังหวะนี้ฮะลายแปดมาฮะโอ้โหดีดเอาไอซ์โอนี่ครับผมคาจากคาตาคุริเซกฮะไปไว้ bottom life เลยฮะ แบบนี้ไม่ดีแล้วครับผม แล้วคราวนี้ฮะผ่าน turn ฮะเปิดสองด้ง active ไว้ด้วยฮะ โอ้โห เป็นอีโคคู่สองใบหรือเปล่าฮะ และลายหกมาครับผม เลดร็อกฮะ ดีดเอาคาตาคอสแปดฮะกลับใต้กองไปฮะ แต่ว่าจังหวะนี้บนบอร์ดนี่ไม่มีคอสแปดฮะทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายนี่วางหมากไว้ดีมากฮะ ไม่ให้ทางฝั่งของควีนเนี่ย ตีเติมเลือดแล้วฮะ นอกจากตัดบอร์ดแล้วฮะทำให้มือกับใน life ฮะ ไม่ได้จั่วหรือไม่ได้เติม life ด้วยฮะโอ้โหแบบนี้ เอา lead หวดด้นๆเลยฮะทางฝั่งควีนฮะ ห้าพันฮะได้มาเป็น อ่าในส่วนของแครกเกอร์ฮะ และลายสี่เป็นซันจิแล้วผ่าน turn เลยครับผม กลับเข้า turn ทางฝั่งของพี่กุ้ยช่ายฮะ จังหวะนี้ life อยู่ที่หนึ่งครับผม เอาไงดีฮะคราวนี้ฮะ เอา leader call ก่อนฮะได้มาเป็นซากากิฮะเคาน์เตอร์สองพันฮะบิ๊กมัม call ต่อฮะทางฝั่ง ควีน take ไปฮะและคราวนี้มาเป็นยามาโตะครับผม life หนึ่งหรือต่ำกว่าฮะ เอา top life มาวางฮะ เอาขอไปฮะ top deck มาวางที่ life ครับผม life กลับไปอยู่ที่สองแล้วฮะ เข้า turn ทางฝั่งควีนนะผม ลายหกมาฮะเลดล็อกฮะดีดเอายามาโตะกลับใต้กองอีกฮะ โห ตัวอะไรเพิ่งลงมาพยายาม control ไว้ก่อนนะครับผม และลายหนึ่งมาครับผม เป็นส่วนของฮูซูฮะ เปิด top ห้าใบฮะ เอากลุ่มโจรสลัด Animal Kingdom Pirate ฮะหรือร้อยอสูรขึ้นมือได้ใบหนึ่งฮะ จะหยิบขึ้นมือเป็นอุลติฮะแต่ยังก่อนนะผม จังหวะนี้หลายใจฮะ เอาขึ้นเป็นควีนแทนนะผม เผื่อมาเปิดเจ็ดหรือเปล่าฮะ และสามด้งฮะ ติดที่ควีนนะผมตีไปที่บิ๊กมัมฮะและมือกับ life รวมกันฮะสี่ใบหรือต่ำกว่าครับผมแต่บนสนามไม่มี cost แปดฮะ จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะเติมมือมาก่อนนะผม ขอเคาน์เตอร์พันเดียวเท่านั้นฮะ พยายามตีขอบมือแล้วผ่าน turn เลยฮะ life ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายอยู่ที่สองฮะ ปิดเกมเร็วๆนี้ไม่ไหวแน่นอนนะฮะ เอาไงดีเลยฮะคราวนี้ จังหวะนี้ฮะ ทางฝั่งพี่กุ้ยช่ายเอา Enel ครับขวด lead เลยฮะได้เคาน์เตอร์หนึ่งพันมาฮะติดสามด้งให้กับพุดดิ้งจังฮะตีมาอีกห้าพันฮะได้ควีนมาฮะ และติดอีกสามด้งให้พุดดิ้งจังครับขวดห้าพันฮะคราวนี้เล่น wave แล้วผม แต่คราวนี้ฮะทำท่าจะ take ฮะมือหนึ่งใบฮะ และเอาซันจิบล็อกเลยฮะตรวจสอบด้งนะฮะมีโอกาสที่จะเป็นไลเทฮะ เอาชัวร์ฮะบล็อกไว้ก่อนฮะแล้วลงมาครับผมเป็นซันจิเคาน์เตอร์สองพันนะ cost สองฮะ มาเติมมือได้แล้วเปิดด้ง active ไว้สองด้งฮะมีมีโอกาสที่จะเป็นต้นไม้ฮะ มือของพี่ผู้ชายอาจจะกาดได้ถึงห้าพันได้เลยฮะจากใบใบเดียว โอ้โหหรือไม่ก็อาจจะเป็นเสยค้างสองใบฮะ คิดได้หลายแบบมากๆฮะเอาซูฮูตีตัดพุดดิ้งไปก่อนหนึ่งใบฮะ และติดหนึ่งด้งให้ควีนนะตีตัดพุดดิ้งอีกใบหนึ่งใบฮะแล้วมือกับ life รวมกันไม่ถึงสี่ฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม และไล่มาเป็นมิฮอคฮะเหมือนจะเพิ่งจั่วได้ครับผม โอ้โห ดีดเอาตัวของบิ๊กมัมไว้ใต้กองฮะ โอ้โหช็อตนี้ฮะ คือถ้าจั่วได้ก่อนนี่ได้ไล่แล้วได้เติมเลือดนะฮะ แต่ช็อตนี้ฮะ น่าจะเพิ่งจั่วได้จาก top ละ top deck ตะกี้เลยฮะขออภัยฮะติดขัดนิดนึงฮะ และติดสองโด้งครับผมให้ leader ฮะตีไป เจ็ดพันนะ take ไปฮะและที่เหลือ all in ไปเลยฮะแล้วกาดไม่ไหวฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของพี่กุช่ายฮะก็อดเอเนลครับผม โอ้โห แมตช์นี้ฮะ